สวัสดีค่ะ พบกับพี่ดานะคะ วันนี้พี่ดาอยู่ที่ เอ็ม จี Elite สาขารังสิตนะคะ วันนี้มาพบกับรถเจ้าตัวนี้เลยค่ะ เอ็ม จี เอช เอส พี เอช อี วี นะคะ ตัวนี้เนี่ยเป็นรถ เอส ยู วี ที่กว้างขวางนั่งสบายนะคะ ระบบความปลอดภัยครบครันเลยค่ะ ส่วนลดพิเศษนะคะ ตอนนี้ สองแสนห้าหมื่น โนเยอะมากนะคะ ถ้าลูกค้าสนใจนะคะ ราคา เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะคะ ถือว่าเป็นรถ เอส ยู วี ที่ราคาไม่ถึงล้าน ฮอตมากตอนนี้นะคะ ที่นี่มีรถนะคะ ทุกสีทุกรุ่น ลูกค้าสนใจติดต่อได้ทางเพจนี้นะคะ หรือโทรหาพี่ดานะคะ ศูนย์ แปด หก สาม แปด หนึ่ง หนึ่ง สี่ เก้า สี่ นะคะ ทีมงานของพี่นะคะ มีเจ้าหน้าที่ดูแลอยู่นะคะ ปรึกษาไฟแนนซ์นะคะ บริการส่งรถถึงที่นะคะ ทดลองขับนะคะ ที่นี่มีให้ครบครันนะคะ ลูกค้าสนใจตามที่แจ้งเลยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ